สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Tachin PHUKLIANG รหัสนักศึกษา 1670903895 เลขที่ในชั้นเรียนเลขที่ 69 ครับ ในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการนำเสนอโครงงานของวิชา EL 214 Basic Circuit และ Electronics ส่วนข้อมูลของการติดต่อก็สามารถติดต่อได้ข้างล่างเลยครับ Tachin phukbuseth และ @bumail.net ครับ ในส่วนของชื่อของโครงงานจะเป็นระบบไฟอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับความเข้มแสง LDR บน Tinkercad ส่วนภาษาอังกฤษจะเป็น Automatic Light Control System using LDR Sensor on Tinkercad ครับ ที่มาของโครงงานนี้ ปัจจุบันเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ถูกนำมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะระบบอัตโนมัติหรือ Automation ที่ช่วยลดพลังงาน ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งาน หนึ่งในระบบที่พบเห็นได้บ่อยคือระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัติ ซึ่งสามารถเปิดปิดไฟตามระดับความสว่างของสภาพแวดล้อม เช่น ไฟทางเดิน ไฟสนาม ไฟในบ้าน หรือไฟสำหรับตู้ปลาครับ โครงงานนี้มุ่งเน้นการนำเซ็นเซอร์วัดแสง LDR หรือ Light Dependent Resistor มาประยุกต์ใช้ร่วมกับ Arduino Uno เพื่อสร้างระบบที่สามารถเปิดไฟ LED อัตโนมัติเมื่อแสงน้อย และปิดไฟเมื่อแสงมาก ช่วยประหยัดพลังงานและมีความง่ายต่อในการต่อวงจรด้วยครับ ผู้เรียนสามารถทดลองและปรับแต่งโครงงานนี้ได้บน Tinkercad โดยไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์จริง ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เริ่มต้นที่ต้องการการเรียนรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์และ IoT ส่วนของหลักการและการเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ที่นำมาประยุกต์ใช้ อันแรกคือ LDR ก็คือ Light Dependent Resistor เป็นตัวต้านทานที่มีค่าความต้านทานเปลี่ยนไปตามระดับความสว่างของแสง เช่น เมื่อมีแสงมากค่าความต้านทานจะลดลง เมื่อแสงน้อยหรืออยู่ที่มืด หรือมีวัตถุมาบังจะค่าความต้านทานจะเพิ่มขึ้น เซ็นเซอร์นี้จึงเหมาะสำหรับการตรวจจับความสว่างในระบบอัตโนมัติ ที่ 2 คือตัวแบ่งแรงดันหรือ voltage divider ใช้ LDR ร่วมกับตัวต้านทานที่ค่าคงที่เพื่อสร้างวงจรแบ่งแรงดัน โดยการแปลงการเปลี่ยนค่าความต้านทานของ LDR ให้เป็นแรงดันไฟฟ้าที่เปลี่ยนตามระดับแสง จากนั้นจึงส่งแรงดันนี้เข้าไปยังขาอนาล็อกของ Arduino เพื่ออ่านค่าได้อย่างแม่นยำ 3. Arduino ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ใช้สำหรับอ่านค่าอนาล็อกจากวงจร LDR และนำมาประมวลผลตามเงื่อนไขที่กำหนด เช่น หากค่าความสว่างต่ำกว่าเกณฑ์ LED จะเปิด หากค่าความสว่างสูงกว่าที่ตั้งไว้จะสั่งให้ LED ปิด ทำให้ระบบเนี่ยสามารถทำงานอัตโนมัติได้ครับ LED และตัวต้านทาน 220 โอห์ม ใช้เป็นอุปกรณ์แสดงผลเมื่อสภาพแสงน้อยหรือมืด โดยมีตัวต้านทาน 220 โอห์ม ทำหน้าที่จำกัดกระแสไม่ให้ไหลมากเกินไป จึงช่วยป้องกัน LED ไม่ให้เสียหาย นี่จะเป็นส่วนของรูปแบบของวงจรครับจะเห็นว่า มีตัวต้านทาน 10K โอห์มและตัวต้านทาน 220K โอห์ม เมื่อมีแสงมากหรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่สว่าง LED จะไม่ติดด้วยตัว photoresistor ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเมื่อมีแสงน้อยหรืออยู่ในที่มืด LED จะติดขึ้นมาครับ ส่วนของรูปแบบวงจรจะเป็นการต่อวงจรแบบนี้ครับ Arduino Uno สรุปก็คือจากการสร้างและทดสอบวงจร ด้วย LDR เนี่ยพบว่าวงจรสามารถทำงานได้ถูกต้อง เมื่อความสว่างลดลงจนต่ำกว่าที่กำหนด LED จะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติ และเมื่อแสงสว่างมีน้อย โทษทีครับ และเมื่อแสงสว่างมีมากหรือมีเพียงพอแล้วเนี่ย ระบบก็จะปิด LED ก็จะปิดลง แสดงให้เห็นถึงการประยุกต์ใช้งานจริงในระบบไฟอัตโนมัติ เช่น ไฟถนน ไฟสวน หรือระบบสมาร์ทโฮมที่ต้องการประหยัดพลังงานและใช้งานสะดวกขึ้น ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ผม Tachin Phukliang รหัสนักศึกษา 1670903895 เลขที่ในชั้นเรียน 69 ขอบคุณอาจารย์ที่รับชมรับฟังกันด้วย สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ